รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Elephant.
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้นำชมสำรวจถ้ำเขาบินที่จังหวัดราชบุรี แต่เนื่องจากถ้ำเขาบินมีเรื่องราวมากมาย พร้อมด้วยภาพประกอบที่ต้องนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง จึงไม่สามารถจบในตอนเดียวได้ค่ะ
จากท่านผู้ชมฟังได้อย่างงดงาม
ฝากคนที่ดูแล
ใช่แน่นอนครับ
ต้องมีเชิงวิชาการที่จะเข้ามาดูแลถ้ำ
ใช่ครับครับ
เพื่อไม่ให้เสียไปมากกว่านี้
ใช่ถูกต้องครับ
ที่ผมสนใจอ่ะเช่นหลอนหินย้อย หินย้อยเสาหินเนี่ยมากจริงๆเลย
ต้องขอออกก่อนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว จะละลายแล้วค่ะ ถ้ำนี้มีพื้นที่ราวห้าไร่เศษ ลึกสามร้อยเมตร แบ่งออกเป็นแปดห้องด้วยกัน แต่ละห้องก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ซึ่งจะต้องเล่าให้ครบถ้วนนะคะ จึงนำชมไปได้แค่ห้าห้องในตอนที่แล้วค่ะ ก็หมดเวลารายการก่อนนะคะ จึงต้องนำมาเล่าต่ออีกสามห้องในตอนนี้ค่ะ เชิญติดตามชมได้แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พวกเราได้ชมห้องที่ห้าคือเทวสภาสโมสรแล้ว ผมกับทีมงานก็เดินตามทางเดินต่อไปยังห้องที่หก คือห้องกินนอนทัศนา ซึ่งอยู่สุดถ้ำใช้เวลาราวสิบนาที เราเดินผ่านประติมากรรมถ้ำสามชนิดอยู่รวมกัน ได้แก่หินย้อย หินงอก และเสาหิน แต่จำนวนหินย้อยดูจะมีมากกว่า เพราะเป็นต้นกำเนิดของหินงอกและเสาหิน และมีจำนวนหลายแท่ง ซึ่งห้อยยาวลงมาจรดพื้นถ้ำ เมื่อมองดูที่พื้นถ้ำก็พบว่าหินงอกมีจำนวนไม่มากนัก ซึ่งมีผลต่อจำนวนของเสาหิน ซึ่งเห็นอยู่ไม่กี่ต้นและมีขนาดเล็ก
ก่อนออกจากถ้ำนี่ ขอพึ่งลมเย็นจากตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะในถ้ำนี่ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะคะแต่โชคดีที่มีลมช่วยนะคะ เป้ว่าในถ้ำนี้นะคะความร้อนเนี่ยเป้สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากพวกไฟตามจุดต่างๆ ที่คอยส่องในระหว่างทางเดินในถ้ำนะคะแต่ว่าไม่รู้ความจริงจะเป็นยังไงนะคะต้องไปสอบถามจากอาจารย์ด้านหน้าค่ะตอนนี้เป้ขอเดินออกไปก่อนค่ะ แต่ว่านี่ขนาด เป้มาในกลุ่มแบบ ในช่วงที่แบบไม่มีคน นักท่องเที่ยวอื่นมาจอยด้วยนะคะยังร้อนขนาดนี้เลยค่ะถ้าเป็นช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวนี่เต็มถ้ำนี่เป้ว่ารู้สึกน่าจะอึดอัดมากกว่านี้เลยค่ะ
เมื่อเราเข้าไปในห้องที่หก ก็พบรูปหล่อนาคเจ็ดเศียรตัวหนึ่ง มีพวงมาลัยหลายพวงคล้องอยู่เต็มตัว ประดิษฐานอยู่เหนือบ่อน้ำผุดบ่อหนึ่ง ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางราวสองเมตร เมื่อเข้าไปใกล้ก็เห็นมีน้ำขังอยู่ที่ก้นบ่อ และมีเหรียญบาทจำนวนมาก ที่นักท่องเที่ยวโรยลงไปวางกระจายอยู่ที่ก้นบ่อ เมื่อถ่ายภาพได้พอใจแล้ว เราก็เดินจากรูปหล่อนาคเจ็ดเศียร ต่อไปยังห้องที่เจ็ด ซึ่งทางเดินได้วกกลับขึ้นไปทางปากถ้ำ ซึ่งตามแผนผังของถ้ำระบุว่า อยู่กึ่งกลางทางเดินที่จะออกจากถ้ำ ใช้เวลาเดินราว ยี่สิบ นาที เราผ่านเพดานถ้ำจุดหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยหลอดหินย้อย แต่ดูแปลกตา เพราะว่าหลอดหินย้อยส่วนใหญ่มีสีดำครับ และมีน้ำหยดจากปลายหลอด แต่ก็มีบางแท่งที่เป็นสีขาว ผมถามอาจารย์ชัยพร สิริพรไพบูลย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำ ซึ่งเป็นที่ปรึกษารายการ ก็ได้คำตอบว่าหลอดหินย้อยที่เป็นสีดำนั้น เกิดจากแร่แมงกานีสออกไซด์ ส่วนหลอดหินย้อยสีขาวนั้น เกิดจากแร่แคลไซต์ครับ
พวกเราได้มาถึงห้องที่เจ็ด พฤกษาหิมพานต์ ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวาง มีจุดเด่นก็คือที่เนี่ยมีเสาหินขนาดใหญ่ ก็สูงราวๆก็หกเมตรได้ ขึ้นไปจรดพื้นถ้ำ ซึ่งมีหินย้อยทรงกรวยปลายแหลมห้อยลงมาเป็นแต่ที่น่าผิดสังเกตนะผมว่านะ คือพื้นถ้ำใต้กลุ่มหินย้อยเหล่านี้ส่วนใหญ่ ปราศจากหินงอก แสดงว่าน้ำที่หยดลงมาจากหินย้อยเนี่ย ไม่ได้ทำให้เกิดกำเนิดหินงอกขึ้นมาใหม่เลย อันนี้ผมเนี่ยต้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆเลย เมื่อเข้าไปสำรวจใกล้ๆพบว่า ร่องรอยเนี่ยที่มีน้ำหยดลงมาแต่ไม่มีการเติบโตของหินงอกอะไรเลย มองไปรอบๆอ๋อสายไฟครับ สายไฟเนี่ย วางข้ามพื้นที่ไปมาเลย อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับว่าหินงอกเนี่ยที่เพิ่งเกิดเนี่ย น่าจะเกิดจากความเสียหายจากการวางสายไฟการติดตั้งระบบไฟฟ้า และมีการเคลื่อนย้ายพัดลม ทำให้หินงอกเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เพราะ มีการเดินผ่านไปเรื่อยๆมีการลากสายผ่านไปเรื่อยๆ เมื่อเดินลึกเข้าไปในห้อง เราก็พบหินน้ำไหลหลายแท่ง ลงมาจากเพดานถ้ำ และมีเสาหินรูปทรงหินน้ำไหล ขนาดใหญ่แท่งเติบโตมาจากหินย้อยและหินงอก และในบริเวณรอบๆเสาหินแท่งนั้นก็มีเสาหินขนาดที่ไม่ไม่ใหญ่มากนักนะครับตั้งอยู่ และเป็นพื้นที่ที่ไม่มีกิจกรรมพัฒนา ใดๆเลยทั้งแสงไฟทั้งอะไรเนี่ย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
ทำให้ประติมากรรมเนี่ยไม่ได้รับความเสียหาย และสามารถเจริญเติบโตตามธรรมชาติได้ครับ
ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียวเราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไป เที่ยว
ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงห้องสุดท้ายค่ะ ก็คือห้องที่แปด คืออุทยานทวยเทพที่อยู่ตรงข้ามกับห้องที่หนึ่งค่ะ และที่เป้ดีใจมากก็คืออยู่ใกล้กับทางออก เพราะว่าอากาศข้างในนี่ร้อนอบอ้าว แทบทนไม่ไหวแล้วค่ะ จึงเดินมาล่วงหน้าก่อน ส่วนคุณพ่อกับคณะกำลังตามมาค่ะ ห้องนี้มีหินน้ำไหลสวยงามอยู่หลายแท่ง และยังมีหินย้อยและเสาหินจำนวนมากที่เพิ่มความอลังการให้กับห้องนี้ด้วยค่ะ ผู้ตั้งชื่อห้องนี้ได้จินตนาการให้เป็นอุทยานของบรรดาทวยเทพ เพราะมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงาม แต่จุดเด่นซึ่งเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่สองจุด ก็คือจุดแรกเป็นหินงอก ซึ่งมีรูปทรงดูว่าเป็นฤาษี จึงมีผู้นำผ้าลายเสือมาห่มให้ และนำพวงมาลัยมาคล้องกราบไหว้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ส่วนในจุดนั้นมีรูปหล่อฤาษีขนาดไม่ใหญ่มากนัก มีคนมาบนบานศาลกล่าว ขอพรให้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องต่างๆ เมื่อสำเร็จก็นำของมาถวายแก้บน ซึ่งแปลกใจเมื่อเห็นของแก้บนส่วนใหญ่เป็นของเล่นเด็ก เป็นรถชนิดต่างๆกองอยู่จำนวนมากค่ะ แต่ไม่มีโอกาสไปหาข้อมูลถึงเบื้องหลังของของแก้บนเหล่านั้นค่ะ ต้องเป็นความเชื่อของคนไทยนะคะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีคนมาบนบานศาลกล่าวตรงนี้ แล้วก็เอาของเล่นมาแก้บนบริเวณนี้ค่ะ ค่ะ นี่เป้ก็เดินมาจนครบทุกห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเป้ต้องขอตัวออกไปหน้าถ้ำแล้วค่ะ รู้สึกในนี้ร้อนอบอ้าวมากค่ะ แล้วก็น่าจะรอคุณพ่อไม่ไหว คุณพ่อน่าจะเพลิดเพลินอยู่กับการถ่ายรูป เพราะว่าในถ้ำนี้นะคะ มีความวิจิตรอลังการมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมต้องมีโอกาสก็ ควรจะมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าสวยงามมากจริงๆค่ะ ต้องขอออกก่อนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว จะละลายแล้วค่ะ เดินมาถึงปากถ้ำสักทีนะคะ ได้ออกแล้วค่ะ ช่วงขั้นระหว่างนี้เหมือนอยู่คนละโลกกันเลยค่ะ อันนี้ส่วนตรงนี้ก็จะร้อนอบอ้าวมากนะคะ ตรงนี้ก็คืออากาศจะเริ่มเย็นแล้วค่ะ มีความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วผมก็ชอบนะถ้ำนี้เพราะว่ามีประติมากรรมถ้ำ ที่ผมสนใจเช่นหลอดหินย้อย หินย้อยเสาหินเนี่ยมากจริงๆเลย แล้วก็จำนวนมากเลยนะที่ไม่ตายมีชีวิตคือมีน้ำหยดลงมาจากปลาย ปลายหลอดหินย้อยกับปลายหินย้อย แต่ว่าในขณะเดียวกันความชื้นมากในนี้ ก็ เลนส์กล้องนี่เขา มัวหมดฝ้าแว่นตาอีกหลายอย่างแต่ว่า พูดถึงก็ ใช้ได้ดี
ท่านผู้ชมครับ ผมเองก็รู้สึกร้อนเหมือนกัน เพราะต้องถือผ้าเช็ดหน้าคอยซับเหงื่อที่ใบหน้าอยู่ตลอดเวลา ใจหนึ่งก็อยากรีบออกจากถ้ำไปกับเป้เหมือนกัน แต่อีกใจหนึ่งก็เสียดายโอกาสที่จะถ่ายภาพ ประติมากรรมถ้ำที่สวยงามจริงๆ จึงเดินถ่ายภาพไปเรื่อยๆ และมองหาสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยากพบมากด้วยกันครับ ก็คือพัดลม แต่ก็ไม่พบในห้องนี้ เพราะอาจจะอยู่ใกล้ทางออกแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องติดตั้งพัดลม ผมคิดว่าแสงสว่างจากไฟและสปอตไลท์จำนวนมาก ที่ติดตั้งเป็นระยะระยะ น่าจะมีส่วนเพิ่มความร้อนอบอ้าว ให้กับในถ้ำนี้ด้วย แต่ในที่สุดเราก็ได้พบพัดลมขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ตั้งอยู่ก่อนจะถึงทางออกครับ
อ่านี่ไง ประติมากรรมถ้ำ ที่เจ็ด นะ ที่มาพบที่ถ้ำนี้ก็อันที่เจ็ดก็คือพัดลม ประติมากรรมถ้ำที่สำคัญมากสำหรับถ้ำนี้ คือพัดลม
เชื่อไหมครับ ทุกคนนี่ดีใจมากเลยที่เจอพัดลมตัวสุดท้ายเนี่ย เพราะหน้าตาของแต่ละแต่ละคนเนี่ยเต็มไปด้วยเหงื่อใครไหลย้อยกันไปทั้งนั้นเลย แต่ก็ประทับใจนะครับในการ มาพบกับประติมากรรมถ้ำที่ถ้ำเขาบิน และประทับใจ ในการบริหารจัดการถ้ำ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลหินกองของอำเภอโพธารามในจังหวัดราชบุรีครับ เราได้พบประติมากรรมถ้ำครบทั้งหกชนิด ที่พบในถ้ำหินปูนซึ่งมีความสวยงามแตกต่างจากถ้ำอื่นๆที่ได้ไปพบมานะครับโดยเฉพาะหลอดหินย้อยหินย้อยและเสาหิน เราพบที่เนี่ยเป็นจำนวนมากๆเลย และส่วนใหญ่จะมีน้ำไหลที่ปลายหลอดและปลายกรวย อันนี้เป็นการยืนยันถึงว่าถ้ำนี้ยังเป็นถ้ำที่มีชีวิตหรือถ้ำเป็น แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ตายไป เนื่องจาก ที่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะนิยมมากันมาก อาจจะมีการ โดนบ้างเหยียบย่ำไปบ้างโดย อาจจะไม่ได้เจตนาเลยนะครับ เขาจะกลับมามีชีวิตอีกหรือไม่ อันเนี้ยเป็นคำถามที่คุณเป้ อยากฝากถามมาเหมือนกัน ท่านอาจารย์ชัยพรครับ ว่ายังไงครับ อันเนี้ย เป็นยังไงครับ
สังเกตได้จากถ้าเป็นม่านม่านหินย้อยม่านเบคอนที่มีรูนั้นนั้นนั่นตายก่อน
ครับ
แล้วก็มียุคหนึ่งน้ำมันเยอะมันก็เกิดใหม่อีกทีสลับกันไปหลายรอบเหมือนกันครับแต่ก็จะมีส่วนในเรื่องของการจัดการ ใช้ระบบไฟที่ร้อน แล้วก็มีการเป่าลมมาเนี่ยจะมีผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทำให้แห้งลงนะครับ
ครับ
ครับแต่ว่าโชคดีที่ หลังคาถ้ำค่อนข้างหนาจึงมีน้ำที่มีสารหินปูนลงมาหล่อเลี้ยงสังเกตได้ว่าจะเห็นว่ามีหลอดหินย้อยเกิดหินย้อยใหม่ขึ้นมาครับ
ครับ อ๋อแสดงแสดงว่าอย่างนี้ก็ต้องฝาก
ครับอืมอืม
ฝากคนที่ดูแล
ใช่แน่นอนครับ
ต้องมีเชิงวิชาการที่จะเข้ามาดูแลถ้ำ
ใช่ครับครับ
เพื่อไม่ให้เสียไปมากกว่านี้
ใช่ถูกต้องครับ
ของ
คือหนึ่งทำผังถ้ำให้รู้ว่า มีอะไรบ้างมีของดีมีของอันตรายอยู่ตรงไหนบ้างมีของบาบางอยู่ไหนบ้างสองวัดผังถ้ำให้รู้ วัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ความชื้นอุณหภูมิ แล้วก็ครึ่งมาออกแบบว่าโซนไหนเป็นยังไงจะให้เข้าได้ตรงไหนบ้างทางเดินควรจะเป็นยังไง ระบบไฟยังไงเราเห็นว่าระบบไฟที่นี่อาจจะมีปัญหารวมทั้งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องมีไกด์ที่มาตรฐานมาคอยควบคุมนักท่องเที่ยวรวมทั้งจำกัดจำนวนแต่ละกลุ่มที่เข้ามาว่าควรจะเข้าวันละกี่กลุ่มกลุ่มละกี่คนพวกนี้นะจะช่วยให้ถ้ำมันอยู่ได้นานๆครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับอืม
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
ท่านผู้ชมครับ หลังจากเราใช้เวลาสามชั่วโมง สำรวจถ้ำเขาบิน ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนชื้นและอบอ้าว ผมกับทีมงานก็มานั่งพักดื่มน้ำกันที่หน้าถ้ำ ทุกคนสบายใจที่ภารกิจ ถ่ายทำรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย รวมสิบถ้ำในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี ได้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย มีภาพแถมจากคุณมนตรีหัวหน้าทีมช่างภาพ ซึ่งไม่นั่งพัก แต่กลับเดินถ่ายภาพบริเวณหน้าถ้ำ จนเดินมาใกล้โต๊ะที่ผมนั่งอยู่ เห็นผีเสื้อตัวหนึ่ง บินไปมาตอมเกสรดอกไม้ที่แนวพุ่มไม้ จึงบันทึกภาพวิดีโอของผีเสื้อตัวนั้นไว้ได้มากพอสมควร และพวกเราก็ไม่มีใครรู้ชนิดของผีเสื้อตัวนั้น ผมจึงส่งภาพผีเสื้อไปถามคุณสินธุยศ จันทรสาขา ผู้เชี่ยวชาญผีเสื้อ ก็ได้คำตอบว่า เป็นผีเสื้อหางติ่งนางละเวง เพศผู้ด้วยครับ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Common Mormon
หลังจากท่านเข้าไปชมความสวยสดงดงามภายในถ้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าท่านจะเดินทางกลับหรือว่าไปเที่ยวชมสถานที่อื่นต่อก็ขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางโดยสวัสดิภาพแคล้วคลาดปลอดภัย
ในตอนต่อไปเป้กับทีมงานจะล่องใต้ไปสำรวจและถ่ายทำรายการถ้ำรวม สิบสี่ ถ้ำใน สี่ จังหวัดของภาคใต้ได้แก่ สตูล ตรัง กระบี่ และพังงา และจะนำเสนอถ้ำทะลุที่จังหวัดสตูลเป็นถ้ำแรกในตอนหน้าค่ะ เชิญติดตามชมนะคะ
ท่านผู้ชมครับ ผมกับทีมงานก็ได้นำท่านผู้ชม ไปชมและสำรวจถ้ำเขาบินที่จังหวัดราชบุรีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่สวยงามจริงๆนะ แล้วก็ต้องชมผู้ที่ค้นพบถ้ำนี้ แล้วก็ได้มาพัฒนา ภายในถ้ำเนี่ย ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ผมกับทีมงานก็ไปกันมาหลายถ้ำแล้วนะครับ ถ้ำเขาบินก็เป็นถ้ำหนึ่ง ที่มีประติมากรรมถ้ำครบถ้วน หกชนิดที่เรามักจะพบในถ้ำหินปูนต่างๆ แต่ที่นี่ต้องชมอย่างหนึ่งว่า ประติมากรรมถ้ำแต่ละชนิดที่พบเนี่ย มีจำนวนมากนะครับ อยู่รวมกันเป็นเรียกว่าเป็นดงเลย อย่างที่พบมากที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น หินย้อย กับ เสาหิน ก็มองเข้าไปเนี่ยเหมือนกับเป็นป่าเลย นะเราจะเห็นหินย้อยย้อยลงมาห้อยลงมาแล้วก็ เสาหินเนี่ย เป็นต้นๆเข้าไปจนลึกเข้าไปใน ในถ้ำ ก็อย่างที่คุณคงศักดิ์ได้บอกไว้ว่า ต้องขอชมผู้บริหารจัดการถ้ำนะครับ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหินกอง เพราะว่าได้ตั้งใจ บริหารจัดการถ้ำเนี่ย ให้ผู้ที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถเดินชม ได้อย่างสบายและก็ปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งที่พวกเราประทับใจก็คือว่า ตลอดทางเดินในถ้ำนี้นะครับ มีทางเดินที่ราบเรียบบนพื้นราบ แล้วก็มีแสงไฟแสงสว่างจากไฟและจากสปอตไลท์เนี่ย ส่องไปยังประติมากรรมถ้ำที่สวยงามต่างๆ ทำให้ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมองเห็นประติมากรรมถ้ำได้ชัดเจน แล้วก็ถ่ายภาพกันได้อย่างสะดวก ซึ่งแต่ละห้องนี้ก็ สวยงามน่าชมนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆซึ่งเรามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังไปแล้ว ท่านผู้ชมครับ รายการของวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ แต่ก่อนจะจากกันผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอด วันนี้ลาก่อนนะครับและพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียวเราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่
เราก็ได้พบรอยเว้าของถ้ำแล้วก็เจอซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์มากมายเลยค่ะ
เราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า